สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมดีเบตและนี่คือ Channel Tea2One คลิปนี้จะเป็นการแกะกล่องรีวิว เราเตอร์ Wi-Fi D-Link DWR เก้าสองศูนย์ เราเตอร์ Wi-Fi ขนาดเล็ก ราคาประหยัด แกะกล่องเชื่อมต่อใช้งานได้ทันที ไม่ต้องตั้งค่าให้ยุ่งยากและที่สำคัญนะครับ ใส่ซิมได้ด้วย แต่ก่อนที่จะไปชม แกะกล่องรีวิวกันก็ฝากกดไลค์ กด subscribe Channel เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีก ถ้ากดแล้วแล้วก็ ไปชมกันเลย นี่นะครับ D-Link Wireless เอ็น สามร้อย สี่ จี แอล ที อี Router นะครับ เรามาดู รอบๆกล่องกันก่อนนะครับ มีอะไรในกล่องบ้างนะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ มีเสาสัญญาณ มีสายไฟนะครับ มีสายแลน มี manual นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ สามจี สี่จี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ เหมาะสำหรับ small home ก็คือพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ อัปโหลดสูงสุด ห้าสิบ เมก ดาวน์โหลดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ รองรับ สี่จี โอเค เปิดด้านนี้นะครับ อ๋อ ข้างในเป็นถาดอย่างนี้นะครับ ใบ การรับประกัน แล้วก็ manual นะครับ ต่อไปนะครับมาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันนะครับ สายแลน ดี ซี นะครับ ตัวต่อไฟเข้านะครับ เสาสัญญาณนะครับ มี สอง อัน เราเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ จะมีเหมือนเป็น แอล อี ดี นะครับ แสดง power ว่าเปิดอยู่หรือเปล่า สองจุดสี่ แลน แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเข้มของสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีโลโก้ D-Link ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส มีที่ใส่ซิมนะครับ ปุ่ม power นะครับ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ พอร์ตแลน เดี๋ยวตามไปดู setup และการใช้งานกันเลยนะครับ ผมประกอบเสาสัญญาณเข้าไปที่เราเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะทำการเปิดใส่ซิมแล้วก็เชื่อมต่อให้ดูนะครับ เอาซิมเน็ตตัวนี้นะครับ ใส่ไปที่เราเตอร์นะครับ กดเข้าไป ให้สุดจะมีเสียงแกรกทีหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็เปิดปุ่ม power นะครับ จะเห็นว่า แอล อี ดี สัญญาณ power ขึ้นเป็นสีเขียวตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตยังเป็นสีแดงอยู่ แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ ยังไม่ขึ้นนะครับ รอสักครู่นะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ ขึ้นแล้วนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตยังไม่ขึ้นนะครับ ในระหว่างนี้ผมจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ของผมเข้ากับ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi นะครับ เอส เอส ไอ ดี กับรหัสผ่าน เขาได้ให้มา default ไว้ข้างล่างนี้นะครับ D-Link DWR เก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ต ปิง ยี่สิบแปด นะครับ ดาวน์โหลด สามสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ อัปโหลด น่าจะราวๆ สามสิบ ความเร็วดาวน์โหลด อัปโหลดนะครับ น่าจะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของซิมด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ที่เราใช้งาน แล้วก็ช่วงเวลาที่เราใช้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่คนใช้เยอะก็อาจจะช้านะครับ จบไปแล้วนะครับกับการแกะกล่องรีวิว เราเตอร์ Wi-Fi D-Link DWR เก้าสองศูนย์ นะครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คุณมีความคิดเห็นยังไง กับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ